ที่น้องประชาชนในโซเชียลตั้งคำถามว่าถ้าจ่ายถ้าจ่ายสวยครบทุกหน่วยงานการเปิดผับก็ไม่ต้องขออนุญ,ญาตจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่านะวันนี้เราจะมาให้ความรู้ครับเกี่ยวกับเรื่องผับสองผับ สามสิบธันวาปีห้าหึงหนึ่งมกราปี5้าสอหกสองก็10บกว่าปีแล้วนะเมื่อ10บกว่าปีที่แล้วก็มีเสียขาวนะครับเจ้าของผับจาิก้าถูกดำเนินคดีจำได้ไหมฉลองปีใหม่กันแล้วก็มีคนตายไปตั้งนะครับหกสบเศพหรือไงนะฮนะจำได้ไหมฮะคนตายเยอะแยะมากมายก็มีการดำเนินคดีสู้กัน6กเปีกว่าจะจบ นะครับวันนี้ก็มาเกิดที่สัตหีบนะครับก็เป็นผับดังเมา์เทนบีนะฮะนะครับอยู่ในอยู่ในอ,อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีก็เป็นเหตุการณ์นํำเดิมเหมือนกับสัตติกาผับคนตายเยอะแยะคราวที่แล้วหกสิบเจ็ดคราวนี้เท่าไหร่สิบสามสิบสี่ศพแล้วการที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผับนะเมาท์เทนนี่ก็ติดตามรายงานข่าวก็คือเป็นผับที่ ไม่ได้ขออนุญ,ญาตแล้วผับที่มันไม่ได้ขออนุญ,ญาตเนี่ยมันสามารถที่จะเปิดดาเนินการได้อย่างไรครับพี่น้องครับนะผมไปอ่านคอมเมนต์พี่น้องประชาชนในโซเชียลบอกว่าอะไรผับถ้ามันไม่ได้ขออนุญ,ญาตมันก็ผิดกฎหมายนะมันผิดกฎหมายเพราะอะไรครับมันมีพรบสถ,ถานบริการสองห้าศูนย์เก้าเนี่ยกฎหมายเนี่ยเอามาให้ดูเลยพี่น้องนะครับว่าใครจะเปิดผับเปิดบาร์เนี่ยมันต้องขออนุญ,ญาต ต้องในรับอนุญาตจากเจ้าพนักงานาจากพนักงานเจ้าหน้าที่คือนายทะเบียนกับผู้ผว่าราชการจังหวัดถ้าเป็นกรุงเทพกับผู้บัญาการตำรวจนครบาลน,นี่เขียนไว้เลยในะมาตราสีนะ่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดผับเนี่ยไม่ขออนุญาตมันก็ผิดอยู่แล้วมาตราสี่นะแล้วมันสามารถและการเปิดผับเนี่ยมันไม่เหมือนกับการลักลอบเล่นการมานนั้นนะ ลักลอบเล่นการวันนี่นนหลบหลบซ่อนซ่นเลยเปิดพับนี่เออก็เลิกนะครับใหญ่โตมโหลานนะเสียงก็ดังอะไรก็ดังรถจอดเยอะแยะมากมายพี่น้องประชาชนถามว่าตำรวจท้องที่ที่สัตหีบนะนายอำเภอเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองนะอบตอเทศบาลผู้ว่าราชการจังหวัดไม่รู้หรอกครับว่ามี พับขนาดใหญ่เปิดขึ้นที่สตรีโดยไม่ได้ขออนุญาตพี่น้องว่ามันเป็นไปได้ไหมครับ <c oughs> หลายหลายคนผมไปดูคอมเมนต์ในโซเชียลเขาบอกว่าคนตั้งคำถามว่าอะไรจ่ายสวยครบจบแน่ถ้าจ่ายสวยครบหมายถึงครบทุกหน่วยงานนะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องผมคงไม่ต้องบอกแล้วครับเอ่ยชื่อใครเขาก็ฟ้องเราพี่น้องประชาชนในโซเชียลตั้งคำถาม,ถามว่า ถ้าจ่ายถ้าจ่ายสวยครบทุกหน่วยงานการเปิดผับก็ไม่ต้องขออนุญ,ญาตจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่านะเราก็ไม่ยืนยันเดี๋ยวเขาฟ้องเราเนี่ยตั้งคําถามไปอ่ะพี่น้องประชาชนคิดเหมือนผมไหมมีการจ่ายสวยครบไหมนะส่วนใครจะจ่ายใครจะรับสวยเนะี่ยไม่มีครับตะกี้ผมดูแถลงข่าวของตํารวจบอกว่าอะไรเนี่ยไม่มีคนมีสีไม่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ไปเกี่ยวข้อง กับการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้เจ้าที่ของรัฐไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเป็นเจ้าของผับเก็บสวยเก็บอะไรต่างๆเห็นตำรวจถแถลงบอกไม่มีครับสาธุนะครับขอให้เป็นเรื่องจริงนะครับไม่มีตำรวจไม่มีฝ่ายปกครองไม่มีท้องถิ่นไปเก็บสวยจากผับที่มาลล์เทนก็สาธุขอให้เป็นเรื่องจริงครับ ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ขอให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองตำรวจฝ่ายปกครองนายอำเภอผู้ว่าเทศบาลท้องถิน่นขอให้ทุกคนจงเจริญครับนะขอให้เจริญก้าวหน้านะครับหน้าที่การงานก็ก้าวหน้าแต่ถ้าเกิดว่ามีตำรวจมีฝ่ายปกครองมีนายอำเภอมีผู้ว่ามอีองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นพวกเทศบาลอะไรต่างๆเนี่ย รับซวยและมีคนตายสิบสี่คนวันนี้ผมขอสาปแช่งให้แม่งชิปหายใครก็แล้วแต่นะที่แม่งรับสวยจนปล่อยให้มีการเปิดสถานบริการจนคนตายสิบสี่ศพที่สัตหีบขอสาปแช่งให้แม่งชิปหายนะถ้าเป็นข้าราชการก็ขอให้แม่งอย่าได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานถ้าเป็นนักการเมืองก็ ขอให้โดนตัดสิทธิทางการเมืองสมัยหน้าเลือกตั้งให้แพ้เลือกตั้งสาธุนะครับพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมแต่ผมเชื่อว่านะนะนะตำรวจเขาบอกไม่มีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องคนมีสีก็ไม่เกี่ยวไม่มีใครเกี่ยวข้องผู้ว่าจังหวัดชนบุรีก็ไม่รู้นายประกาศท้องที่ก็ไม่เกี่ยวขอให้มันจริงถูกว่นะนะครับ ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ขอให้ผู้ว่าจังหวัดชนบุรีนายอำเภอสัตหีบนะุูมกับสอบพอะไรก็ไม่รู้ภูตาหลวงหรืออะไรก็ไม่รู้รรแถวสัตหีบอ่นะขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญนะครับเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานชุกรูชุกรูกรจริงไหมครับพี่น้องครับนะถ้าเป็นเรื่องจริงว่าพวกนี้ไม่เคยรับสวยเลยก็ขอให้มันจงขอให้ทุกคนจงเจริญแต่ถ้ามันรับสวยขอให้แม่ชิบหาย นะอันที่สองมีคนตั้งคำถามว่าคดีนี้ใครต้องรับผิดชอบบ้างอันดับแรกเลยคนที่เป็นเจ้าของผับต้องรับผิดชอบมีรายงานข่าวบอกตอนนี้ตำรวจจะเรียกตัวมาสอบสวนแล้วครับเจ้าของผับอายุยี่สิบแปดปีผมฟังแล้วอยากจะบอกว่าจุกครูหยิวจุกครูหยิวอายุน้อยร้อยร้านอายุน้อยยี่สิแปดปีเป็นเจ้าของผับเม้าเทนบีเหรอ พี่น้องประชาชนเชื่อไหมเชื่อไหมครับชุกครูผมคนหนึ่งเราไม่เชื่อแล้วครับเพราะกิจการอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้รับอนุญาตนะกิจการผับบาร์หรือบ่อนซ่องทั้งหลายเนี่ยในคดีอื่นๆที่ผมเทียบเคียงมาตั้งแต่สมัยสาติก้าผับเจ้าของตัวจริงไม่มีชื่อหรอกครับนะเจ้าของบ่อนตัวจริงไม่มีชื่อเจ้าของผับสาติก้า นะคดีสาติก้าเมื่อปีห้าหนึ่งห้าสองเจ้าของมันไม่มีชื่อหรอกครับมันก็ใช้นอมินีวินมอเตอร์ไซค์ปากซอยนะคนขับรถแมทเซนเจอร์คนใช้แม่บ้านคดีนี้ก็เหมือนกันครับนะครับอายุยี่สิบแปดปีผมดูไม่เชื่อหรอกผมไม่เชื่อหหละผมมองว่าอะไรคนเหล่านี้ก็เป็นนอมินีเป็นตัวแทน เป็นหน้าม้าที่มารับผิดแทนลูกพี่ผมไม่เชื่อแหละครับพี่น้องประชาชนก็ไม่เชื่อเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องตารวจนะครับฝากผู้บัญชาการตำรวจชาติผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองใครก็แหละรับผิดชอบคดีนี้นะครับไปหาตัวจริงมาตอนคดีซันติก้าผับเขายังหาตัวจริงมาได้เลยแล้วสุดท้ายก็ติดคุกครับติดคุกสองคดีคดีแรกประมาทเป็นเหตุบุนถึงแก่ความตายติดคุกไป สามปีอีกคดีหนึ่งหลบเลี่ยงภาษีสามภาษามิตรติดคุกไปเจดเดือนรวมสามปีเจ็ดเดือนสารดีกายัดเข้าคุกไปแล้วคำาห้ภาษาฎีกาชัดเจนเนี่ยผมจัดเตรียมมาเรียบร้อยดูหมดนะทำการบ้านมาวันนี้ต้องการให้ความรู้และให้ความบันเทิงกับพี่น้องประชาชนที่ติดตามรายการทนายคลายทุกขครับจุกรูจุกรูยีฮิวให้ความรู้ คดีนี้ถ้าสํานักงานตํารวจแห่งชาติมีมาตรฐานเดียวในการดําเนินคดีกับไอ้พวกเจ้าของผับเนี่ยตรวจสอบไม่ยากคดีเดิมซาติก้าผับผมไปถามตํารวจมาแล้วเขาก็เรียกพนักงานลูกจ้างมาสอบสวนใครเป็นใครเป็นเจ้านายเองตัวจริงนะพนักงานจะบอกเลยไอคนนี้ครับเป็นเป็นอะไรอ่าเป็นคนอยู่เบื้องหลังเป็นเจ้าของตัวจริงของผับ นะส่วนในคนที่มีชื่อไอคนนี้มันแค่ลูกจ้างรับจ้างติดคุกเพราะนั้นเรียกพนักงานมามันจะรู้เลยใครคือบอสตัวจริงมันมน,นะคดีซันติก้าลูกจ้างก็ซัดทอดจบใครจ่ายเงินเดือนมึงนะทุกวันมันต้องมีการเก็บเงินสดเนี่ยผับบาร์เนี่ยต้องเก็บเงินสดผมเป็นเจ้าของผับมาก่อนเก็บเงินสดทุกวันพวกมึงต้องเอาเข้าเงินเอาเงินเข้าบัญชีส่วนตัวเอาเงินเข้าบัญชีส่วนตัวใครบัญชีบริษัทไม่มี เชื่อสิเงินมันจะเข้าบัญชีส่วนตัวคดีซานิก้าผับตำรวจเขาทำงานแบบนี้นะครับที่เอกไม้เงินทุกวันเข้าบัญชีใครคนนั้นคือเจ้าของตัวจริงเงินสดเข้าทุกวันเจ้าของตัวจริงไม่จำเป็นต้องมีชื่อครับกิจการที่มันผิดกฎหมายไม่ได้ขออนุญาตคนที่เป็นเจ้าของตัวจริงไม่ว่าจะเป็นคนมีสีนะไม่ว่าสีอะไรทั้งนั้น่ะแถวๆนั้นสีอะไรอ่ะสัตหีบอ่ะ นะนะักการเมืองมันจะเอาชื่อมันออกนอกหน้าหรือเพราะฉะนั้นตรวจสอบไปยากเรียกพนักงานมาเงินเดือนใครเป็นคนจ่ายโอนจากบัญชีใครมันตรวจสอบไปยากครับนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เพราะฉะนั้นก็ฝากดาเนิคนคดีทั้งทั้งนอมินีแล้วก็เจ้าของตัวจริงไม่ยากถ้าตํารวจเอาจริงติดคุกหมดปัญหาว่าตํารวจยุคนี้จะเอาจริงเอาจังหรือเปล่ากล้าไหมรายงานข่าวบอกว่าคนอยู่เบื้องหลังผับเมาเทน เป็นคนใหญ่คนโตมีตังมีอิทธิพลมีเงินพี่น้องประชาชนคิดว่าเราจะคาดหวังกับสำนักง,งานตำรวจชาติในคดีนี้หรือไม่ก็ลองติดตามดูแต่ผมยังเชื่อมั่นในสำนักง,งานตำรวจชาติอยู่รอดูนะรอดูครับรีบออกหมายจับครับพยานหลักฐานก็ชัดแล้วเนี่ยเขาบอกมีประตูบางประตูนี่มีกุญแจล็อกอยู่ข้างนอกเพราะฉะนั้นทางออกสูงมีสามสี่ทางแต่ข้างนอกล็อกประตูแล้วมันจะออกได้ยังไงล่ะครับ จะจะออกได้ยังไงนะมันก็ออกได้ทางเดียวนี่เราไปดูคดีสาติกา้าผับเนี่ยมีทางออกหลายทางอะ่ะนะแต่ปรากฏว่าอะไรออกได้ทางเดียวนะคนก็วิ่งกลูออกทางหน้าผับนะพอเขาฉีดน้ำดับเพลิงเสร็จใช้เวลาประมาณหนึ่งหรือสองชั่วโมงสาติกา้าผับเหตุเกิดเที่ยงคืนเสร็จเจอศพนะนอนตายอยู่สามสิบแปดศพคดีซาติกา้า เป็นอะไรตายครับ่ปด้ไฟไหม้ครับสำลักควันตายคดีนี้มันก็ลักษณะใกล้ๆเคียงกันนะคนเยอะป้ายบอกทางหนีไฟก็ไม่มีแผนผังของผับก,ก็ไม่มีแสงสว่างก็ไม่มีคนนำทางก็ไม่มีรายงานข่าวบอกว่าบางประตูมีกุญแจล็อกด้านนอกเอาแล้วคนจะออกไปได้ไงล่ะกนประตูทางออกมีกุญแจล็อกด้านนอก ทุกสิ่งทุกอย่างดัดแปลงอาคารโดยไม่รับอนุญาตนะขออนุญาตทําร้านอาหารกับกลายเป็นผับบาร์มันทําไม่ได้พรบอาคารก็มาเลยพรบอาคารเขาต้องมีติดผังไว้นี่ผับทางเข้าทางออกมีกี่ทางทําเป็นผังไว้คล้ายๆเหมือนคอนโดเห็นไหมเวลาพี่น้องประชาชนไปขึ้นคอนโดจะบอกเลยเนี่ยผังแต่ละชั้นแต่ละชั้นท่านอยู่ตรงนี้ทางออกทางหนีไฟ ลิฟต์ตรงไหนเขาจะบอกหกฎหม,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 หมายเขาเรียกอะกฎหมายเขาเรียกอะไรพรบควบคุมอาคารพศออ2522เขามีเขามีข้อกฎหมูกฎหมายอยู่ทางหนีไฟตรงไหนต้องสัญญาสัญลักษณ์ชัดเซฟตี้คัทอุปกรณ์ดับเพลิงต้องจำนวนต้องเหมาะสมกับจำนวนคนที่จะรับแขกนะแผนผังทางเข้าทางออกไฟส่องสว่าง ไม่ใช่ทางหนีไปทางออกเอาแจไปล็อกอยู่ข้างนอกแล้วมันจะออกไปได้ไงมันก็ตายอยู่ข้างในคดีนี้ก็เหมือนกันก็ตายไป 13, สบิบสามสิบสี่ศพนี่คือสิ่งที่มันผิดนะแบบแปลนก่อสร้างก็ไม่ตรงนะสถานบันเทิงก็ไม่ได้รับอนุญาตเมื่อเดือนก่อนเห็นก็บอกว่าเปิดเกินเวลาหรืออะไรอ่ะตำรวจไปตรวจสอบก็ลงโทษไปแล้วแต่ทําไมไม่สั่งปิดนะนะรายงานข่าวบอกก่อนหน้านี้หนึ่งเดือนก็โดนมีคนไปแจ้งว่าเปิดเกินเวลา แล้วตอนนั้นเข้าไปจับแล้วไม่ขอดูเหรอครับได้รับอนุญาตให้เปิดสถานบริการหรือไม่จุกครูนะตำรวจจะอ้างไม่รู้ได้ไหมฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปดูแลทีภูมิกับไม่รู้เรื่องเลยหรือไงผู้การจังหวัดไม่รู้เรื่องเลยหรือไงนะครับจะต้องมีคนรับผิดชอบหรือไม่นะในส่วนตำรวจทำไมไม่รู้ว่ามีการเปิดผับเทือนเปิดกลางเมืองเลย มันไม่ใช่ลักลอบเปิดนะเนี่ยนะตำรวจเขาชอบพูดลักลอบเล่นการพนันอันนี้ลักลอบเปิดผับโอ้โหมันเคยได้ยินไหมเป็นการลักลอบภูมิกับไม่ทราบผู้การไม่ทราบหรือนายอำเภอเด้งไปแล้วรัฐตีมหาไทยบอกอะไรต้องมีคนรับผิดชอบพูดล้วดูดีมากเลยพลพลเอกอนุพงศ์รัฐตีมหาไทยมทรหนึ่งบอกต้องมีคนรับผิดชอบ มันก็ต้องมีคนรับผิดชอบสิค่ะเพราะพรบสถานบริการ2509มาตราสามบอกพนักง,งานเจ้าที่ที่จะอนุญาตให้เปิดผับเปิดบาร์ได้คือผู้ว่าราชการจังหวัดมไม่ต้องรับผิดชอบแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดขึ้นอยู่กับใครอ่ะก็ขึ้นกับพลเอกอนุพงศ์ใช่ไหมลำตีว่าการกระทรวงมหาดไทยมอทอ่1ไหมและมอทอ่1ต้องรับผิดชอบไหมพี่น้องต้องรับผิดชอบไหม มทหนึง่งอนุพงศ์บอกว่าต้องมีผู้รับผิดชอบและท่านตรองรับผิดชอบไหมนะท่านควรจะออกมายกมือไหว้แล้วขอโทษประชาชนเพราะมีคนตายตั้งสิบสี่ศพแล้วท่านได้ลงพื้นที่ไปนะครับและไปดูแลประชาชนหรือไม่ท่านเอาแบบอย่างท่านอาจารย์ชัดชาติผูวกก้ว่ากทมนะครับน้ำท่วมก็ไปไฟไหม้ก็ไปที่ไหนก็ไป ท่านพลเอกอนุพงศ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่นะครับมีคนตายลงพื้นที่ครับช่วยลงพื้นที่ครับไปดูครับนะท่านต้องรับผิดชอบต้องออกมาขอโทษประชาชนที่ว่าเราเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเราดูแลประชาชนไม่ทั่วถึงพี่น้องพี่น้องคิดเหมือนผมไหมต้องออกมารับผิดชอบตัวเราเองต้องยกมือไหว้ขอโทษประชาชนแต่ถ้าเป็นต่างประเทศเขาลาออกแล้ว รัฐมนตรีมาไทยถ้าเกิดว่ามีผับอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ขออนุญ,ญาตแล้วยังเปิดได้ไม่มีการกวดขันเข้มงวดเนี่ยถ้าเป็นต่างประเทศเขาลาออกแต่ประเทศเรายังไม่ลาออกก็อยู่ไปเรื่อยๆอ,อยู่จนกว่าก็นู่นเนี่ยครบวาระนะครับนะก็อยากจะฝากให้ท่านฟังเสียงประชาชนออกมาขอโทษแล้วก็หาทางเยียวยาประชาชนท่านท่านเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการก็ต้องต้องขอโทษประชาชนแล้วก็ลงพื้นที่นะ อแต่ว่าไม่รู้ท่านอนุพงศ์เนี่ยมาจากการเลือกตั้งหรือเปล่าเนะียถ้าใครที่มาจากการเลือกตั้งต้องลงพื้นที่เลยครับไปดูครับตายกี่ศพไปเยียวยายังไงอะไรต่างเล่งดูแลนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะฝากนะครับอยากจะฝากครับอืมนะครับวันนี้อาจารย์พูดดีนุ่มนวลมากขอบคุณมากครับเรามาให้ความรู้ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับสําหรับท่านที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ เราให้ความรู้กันตรงไปตรงมากฎหมายที่เกี่ยวข้องมีนะพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพศส,สอง2ันยครับนะดัดแปลงอาคารต้องขออนุญาตนะเปลี่ยนแปลงประเภทการใช้งานก็ต้องขออนุญาตทุกอย่างนะกฎหมายสรรพสามิตนะครับนะทำธุรกิจประเภทนี้ก็ต้องเสียภาษีครับอยู่ในมาตราเท่าไรส่สิวงเล็บส นะถ้าฝ่าฝืนก็มาตราหนึ่งร้อยหกสิบตีนะหลีกเลี่ยงภาษีสรรพสามิตก็จำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินห้าหมื่นนะครับโดนหลายอย่างนะคดีคดีของสาติกานี่เจ้าของก็โดนไปนะครับหลีกเลี่ยงภาษีสรรพสามิตนี่โดนไปเท่าไหร่เจ็ดเดือนไม่รอการลงโทษนะติดคุกนะเข้าไปอยู่ในเรือนจำสาฎิกาตัดสินนะนะนะครับ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นี่คือให้ความรู้กันเต็มที่พี่น้องประชาชนเห็นดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับนะอาจารย์เดชาถ้ามีเวลาว่างก็จะมานั่งไลฟ์สดแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างเพราะขึ้นศาลทุกวันคดีความเยอะมากนะมีคนมาจ้างว่าความเยอะมากไม่มีเวลาเลยงานหนักนะใครมีลูกมีหลานก็อยากจะทํางานนะเอาทนายใหม่ๆจบใหม่ๆนะครับไม่ต้องมีประสบการณ์มาสมัคร อยู่กับอาจารย์เดชาได้ที่นี่เป็นโรงเรียนสอนให้ความรู้ทางกฎหมายผมห้าสิบเก้าแล้วอีกไม่นานก็ไม้ใกล้ฝั่งนะครับเนะเปิดผับได้อย่างไรโดยไม่ขออนุญาตอืมนะต้องตรวจสอบทุกจังหวัดยังมีอีกเยอะนี่พี่น้องประชาชนบอกเยอะนะครับไอผับประเภทไม่ได้รับอนุญาตเปิดเกินเวลาเต็ไมไปหมดพี่น้องประชาชนบอกพวกนี้มันจ่ายสวยแต่ใครมันจะไปยอมรับอ่ะ ใครแม่งจะไปยอมรับว่ามันจ่ายสวยนะสถานบริการเนี่ยผมไปถามชาวบ้านเข้ามาผมมันจ่ายสวยทั้งนั้นนะเปิดถึงเช้ายัางไงผับที่ไฟไหมบางคนก็บอกเปิดถึงตีสี่จริงไหมนะผมว่าไม่ตีสี่หรอกถึงเช้าหรือเปล่าเจ็ดโมงเช้าไหมตอนเช้าพระบินบาบก็เจอไอ้พวกนี้แหละแต่ไอ้พวกนี้ไม่ใส่บากน,นะครับแล้วเนี่ยมีเด็กคนอายุสิบเจ็ดปีอ่ะตายอ่ะพ่อแม่ก็บอกเนี่ยดูเนี่ยปล่อยให้ลูกหลานเขาได้ไงเนี่ย ตามกฎหมายเนี่ยนะครับเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยเขาเขียนไวาชัดนะฮะพรบสถานบริการเนี่ยเนี่ยครับมาตราสิบหกทับหนึ่งเนี่ยแก้ไขเมื่อปีสี่หกนะห้ามปล่อยประละเลยให้ผู้มีอายุต่ำกว่ายี่สิบปีบริบูรณ์นะครับนะเข้าสถานบริการเนี่ยมีมันชัดเจนเนี่ยเนี่ยสิบหกทับหนึ่งเนี่ยเนี่ยดูเนี่ย กฎหมายมันชัดเจนแต่ก็ยังมีเด็กมีเยาวชนเข้าไปยาเสพติดมีไหมเนี่ยนะเนี่ยครับนะกฎหมายชัดเจนแต่ว่าคนที่มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายเจ้าหน้าที่ทั้งหลายพี่น้องประชาชนก็รู้อยู่แล้วใครอะมันได้มีการเอาจริงเอาจังไหมเด็กเยาวชนยาเสพติดมีไหมนี่คือบ้านเมืองเรานะใครๆก็บอกถ้ามีเส้นมีเงินนะแม่งทำอะไรก็ได้ เปิดบอลก็ได้เปิดซ่องก็ได้เปิดผัเปิดบาแล้วแต่ไม่ต้องมีใบย่าหลักขอยแม่งมีเงินจ่ายครบทุกหน่วยงานเรียบร้อยจ่ายสวยแต่ใครแม่งจะยอมรับเอพี่น้องว่าจริงไหมนะการบังคับใช้กฎหมายมันกล้ามันละคนมีเส้นมีตังมีใหญ่อย่างคดีเนี้ยไอคนที่ตํารวจจะเรียกมาสอบสวนอายุยี่แปดปีใครๆก็มองว่ามันไม่ใช่เจ้าของผับหรอกมันน่าจะเป็นนอมินีอะไรมันจะรวยขนาดนี้ว่าเป็นใครว่าชาติะกูลมาจากไหน ลองไปดูบ้านมันนี่บ้านมันใหญ่ไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะนะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับนะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ คอยหมู่ย่ายแผ่นดินทินทานฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานาำพืชผลได้กินฟ้าเดินติดดินรักวมวลหมู่ชนฟ้ามีเมตตาห่วงกวงประชาฟ้าคอยหวงหาอาอนผู้คอฟ้าพาาจนผ่านพ้นโผยภัย ว่าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้นแ,นแผ่นดินนี้รักชกาลที่สิบให้สัญญาพ่อผู้มิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชนฟ้าทรงปกครองแผน่นดินไทยไว้ ฟ้าปันฟ้าไพ่ไม่เคยไว้วัน,ววนฟ้าทรงผูกพันไทยฟ้าชาวไทยฟ้าทรงสุขใจเธอไทยร่มเย็น ที่สิทให้สัญญาพ่อผู้มีพลนไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชนไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชนฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ฟ้าปันฟ้าไพ่ไม่เคยไววไว้ไว,ว้ฟ้า,ราทรงผูกพันให้ฟ้าชาวไทย ว่าทรงสุขใจเธอไทยร่มเย็น